มาแล้วโว้ย เฮ้ย เหี้ย ไอ้กู reload อยู่ มันย่อใส่กูโอ้มันดึงหัวแทง ไอ้เชี่ยนี่โดดลงมันเอากูอีกแล้ว
Look what you did personally.
อ่ามาแล้ว
พี่แป๊กข้างหลัง
เฮ้ยเหี้ยตกใจ
ไอ้สัตว์แล้วในควันแม่งมีฮอกูโดดลงมาโดนใบพัดฮอตาย
<laughs>
เออ
โดนเหลี่ยมฮอ
เป็นเหี้ยกูเหี้ย
อุ้ยเฮียกูจะโหลดได้อยู่แล้ว
ท้องเลยไหมไอ้สัตว์
ขอลองขอลองตาย อุ้ย อัปโหลดฮาร์ดไดรฟ์
เอออีปืน
Data
ใช่
อ๋อเฮียกูนึกว่าจะในที่ไหนได้ร้อยนัด
เนี่ยเราระเบิดรัวไม่เอาเหรอ
อ้าวเฮียเอ้ยกูโดนอะไรเอ้า กู warp อีกแล้วโว้ยเอ้ย
จะปีนก็ได้จะกินก็ได้เหี้ยไอ้เหี้ย
System online.
โอ้ยมึงเก่งเนอะไอ้เหี้ยยิงกูกลางอากาศแล้วเสือกมาย่อใส่กูอ่ะ
ถาดชั้นสูง
ไงว่าไอ้เฮียเอ้ย
อืม โอ้ยแค่ปืนดิ
สวย
โว้ยเอ้ย นอนเกมนี้ไม่รอดว่ะ
Your squad mates back on station. Good work.
เป็นอะไรวะเดี๋ยวพวกกัน มึงมาดิ เอ้าเฮียละเฮียละเฮียละ <laughs> ไอ้เหี้ยพี่นี่ อุ้ยกอซิล่า กูโดนกอซิล่าฆ่าตาย
ข้างหลัง Pondways
ปาดาบาฮืย
Pondways
แฟนผมมาช่วยแล้ว
อยู่ตึกนู้น
ครับ
ตึกที่กูมากูวาง โอ้ยเวย
โอ้โห3ตัวไม่ไหวเลย กูลงมาเจอโอซี่เลย
แกช่วยผมด้วย
เฮ้ยพี่เฮียเหลือตัวท้ายอ่ะ
กูช่วยตัวเองตลอดเลย
โอ้โหแม่งไม่ตายควาย
แต่เรามึงกระโดดทำอะไรอ่ะ
บ้านเฮียนี่อีกแล้วเหรอ
สองตัวกองไฟพูด
เว้ย
สวยสวยสวย
เฮ้ยสวยเลย Pondways
เอ้ยเอ้ยมัน
สวยเว้ย
ข้างหลังข้างหลังพี่ข้างหลังเอาไม่ใช่แกนี่หว่า มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวไปกลัว
เอาร้อน
เรามี Pondways อยู่ Pondways
เอ้ยเฮีย แผ่นรองเมาส์อยากได้แผ่นอันเข้าบ้านไอ้เฮีย
ปอนเวย์
ได้ชุบเพื่อนแล้วโว้ย อุ้ยพ่อมึงอะ พ่อมึงอะ พ่อมึงอะ
เหนื่อยเฮียบ้าน
เหี้ยแม่ง
กูจะได้ quest ชุบอยู่แล้วแม่ง
มันล่ามันสะใจอ่ะ
เฮ้ย
โอ้ยกูโดนซอมบี้ข่วน Pondways
วาย บ้านเฮี้ยนอีกแล้วเยอะชิบหายเอาเมาส์กูหาย <laughs> สะบัดเมาส์เมาส์หลุดมือ
<laughs>
<laughs> ลวงสอง เดี๋ยวตัวเดียว
โอเค Pondways
ไอ้
Pondways Pondways อ้าวเหี้ยเอ้ย
เฮียมันวิ่ง ไอ้นี่มันวิ่งเนี่ย
กูตาย
นี่ร่างกายกูเป็นอะไรเนี่ยฮะ ทำไมกูอยากทำงานแบบนี้แล้ววะ
ดูฟองไฟกูอัดตึกแน่สัส โอ้ยไอ้เฮียไม่ได้เข้าตึก
ถ้าตึกยังไม่ได้เข้าเลยเหี้ยไปเข้าใจเธอได้ไง
เฮ้ย
เฮ้ย
ตายดิสัตว์
Supply drop landed. Marked it as a POI.
อ้าวไอ้เหี้ยเลยอ้าว เนี่ยตีเราตีกับตีนี้อยู่อะ เรากดออกไม่ได้ไอ้
ฟองดูตัวนี้ตาย
ตัวไหนอะ
เลยอะ
เฮ้ย
ในบ้านเป็นสิบเลย
โอ้โหพ่อมึงอะไอสัตว์อาบน้ำให้กูปะเนี่ย
เออกูวิ่งเลย
เฮ้ยไอ้เหี้ยระเบิดติดโดนตัวเองตุ่ม
เกิดมาหลอน
มึงตายตรงมุมนี้กูอยากชุบว่ะ <laughs> ไปหามุมแอบตายดิเพื่อน
แบบ
เนี่ยแกมึงมาตายตรงเนี้ยเนี่ย
มันหาที่ตายให้กูดีเหี้ย
มาดิไอ้สัตว์ เลือกปืนก่อนนี่ไง
Took what you did personally. Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
อืม เหี้ย
อุ้ยเอ้า เฮ้ยโอ้โหโอ้โหโดนสะบัดอ่า
ไม่เควสข้างหน้ากูก็ได้
โอ้ยระเบิดแล้ว
ของ
<laughs>
ดาวหนึ่งเพื่อเรา
จบ
ไปข้างหน้าข้างหน้าโอ้โหโอ้โห
ข้างหน้ามันโคตรเดือดตอนเดือด
กระสุนหมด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 
จะสดหมุน
ก็จะ โอเค
จะสดหมุนจะสดหมุนตรงนี้ตรงนี้
โดนทำอะไรได้อะ
เฮ้ย
เอ้า
มั่นใจ
ออกไงอะ
เออ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
กูว่าจะออกไปเปลี่ยนโหลดเอาไม่ออกแล้วไอ้เหี้ยตีกับไอ้เหี้ยเนี่ยแหละ
ไอ้เหี้ยมันจากไหนวะ
Pondways
ครับ มาแล้วครับ
ชุบได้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 อยากได้ภารกิจเปล่า
อะไรนะพี่
อยากได้ภารกิจเปล่ามาชุบ
ได้ได้ได้เอา
I've got you.
เอ้าไอ้เหี้ยไอ้หัวมง
You got a good thing coming in that supply drop. You got
Wait a minute. Who are you?
เฮ้ยไอ้เหี้ยแม่งวิ่งมาตกใจเอาลูกซองยัดกูเลย
ย่อ
มันเปิดประเด็นกันละ
บ้านเนี้ยเต็มแล้วอุ้ยไอ้เหี้ย อ๋อโดนแทงข้างหลัง
เฮ้ยกูมากูมากูมา กูเวง
<laughs> เฮ้ยเอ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 ้ย
โอ้ย
อ้าวโดนไมเคิลเบเยอร์ฝั่งกูเฮียไมเคิลเบเยอร์
เฮ้ยขอ โดนซ้ายฝ่ายตายตายหมด ตายหมดฝ่ายโดนซอมบี้ทุบทุบทุบ
Can I please get a shot, please?
แอร์ไซส์เลย
You got a good thing coming in that supply drop. You got reinforcements inbound.
กูโดดมาใส่กู ซะ
Okay, mark the supply drop, soldier.
เฮ้ยโอ้โหกูผิดแผน ชิบหายละอ๋อ
Redeploying. Your squad mate's back on station. Your squad is down. Stay alive.
เฮ้ยเฮียอยู่ไหนก็ตาย
โอ้โหเฮียสองตัว
Squad mates redeploying.
ครบ
Well done.
แย่
Your squad mate's back on station. Good work.
แกกโดนเรือยึดโดนเรือยึดยึดเรือโดนยึด
เฮ้ยแกขอแกขอแกขอ
ถูกแล้วไม่ใช่เหรอ
เฮีย
ตอนนี้เฮียทีคนเฮ้ยเชี่ย
หรือโดนเยียพี่วัด
สวย ไปเสร็จละ
โอ้โหสองคู่ไอ้เฮีย
ผมแล้วที่เขาใช้ซองคู่ ที่ไปทางไหนก็ตายเฮีย
โอ้โหเหี้ยยังไม่ทันเล่นเลยอ่ะ
เออว่ะกูลืมเฮียมันเกมแรกที่กูเห็นมีแก๊กเติมเฮียเลยเชื่อ
เนี่ย คือวัน
The one
<laughs> โทษถ่ายโท
วงรัววงรัว
ไอ้แม่งพูดเฮียอะไรวะ
กูเข้าใจความรู้สึกของคนที่ไม่มีปืนดีๆยิงกูแล้ว
สองไม้พร้อม
มันคำรามควยอะไรวะ
โอ้ยเหี้ยวะล่ะไม่อยากขึ้นไปเลย
แกช่วยด้วย กูใช้แก๊กเป็นโล่มนุษย์โล่มนุษย์
เฮ้ย
เฮ้ย ข้างบนพี่ข้างบนข้างบน
มันอันล็อกอะไรมันวะ
เฮ้ยเฉยเกมไว้เหรอ
เฮ้ยมันมี100 นัดใครมันเล่น100 นัดวะ
อยู่บนหอคอยพี่
ไอ้เหี้ยตัวที่มึงตะโกนอันล็อกไอ้สัตว์เล่นเล่นพีบึก
เฮ้ยแก๊ก ขอบคุณครับ
โอ้ยไอ้เหี้ย
กูปิดไมค์แม่งหมดเลยดีกว่า
เฮ้ย
อิสลามอะลัยกุม
กูทักไม่ให้หน่อยคนบ้านเดียวกัน
อัลลอฮ์
<laughs> อ้าว <laughs> หลอน
ใจเย็นสิพี่
หลอน
<laughs>
เฮ้ยพี่พัด <laughs> ไอตัวไดโบ
กูอย่างเดียวเลย
รัวปะ ไอ้เหี้ย
เฮ้ยโดน โดนสอง หนึ่งสองปุ๊บ
ระเบิดระเบิด
โอ
เฮ้ยเอ้ยเชี่ยระเบิดกูเอง
้ย
แบบนี้จะทำอะไรก็ได้เลยอ่ะจะยิงก็ยิงจะไม่จะวิ่งภารกิจก็วิ่ง
แต่วิ่งภารกิจไม่คุ้มอ่ะ
เฮ้ยข้างบนมาข้างบนมาตัวบินมา
กูได้ระเบิด infinity เว้ย
ไปเอาระเบิดมาสินะ ข้างบนนี้เลย แตก ดาว ตาย ข้างหลังไปข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
เออ
ว่าไอ้กูกระโดดไม่ทัน
ไม่มีกระตุกนะ
โอ้ยเหี้ยกูเจอแก๊งทรงเชงเอาโดนชนเลย
ประกัน
<laughs> ไอ้เหี้ยประกันไม่เค็ม
อ้าวเพื่อนกูโดนมอไซค์ นี่ลูกซองเหี้ยอะไรวะ
อยู่ไหนวะอยู่ฝั่งตรงข้ามอีกแล้ว
ตอนแรกมัน 30นัดไม่ใช่เหรอวะ
อยู่ฝั่งตรงข้ามอีกแล้วไปไอ้เหี้ย ข้างบนข้างบนข้างบนลงข้างบนลง
รับทราบไป
มันแคมมันแคมมันแคมมึงมันแคมมึง แคมมึงหนักเลย
โอ้โหเหี้ยแม่กูดาวเลย
ข้างบนข้างบนนี้
สองนัดเท่านั้น ลูกซองเบอร์คิลี่
อุ้ย
เออลูกสองอันดีมาก
โหดปะวะ
ดีมาก
ไม่เอา
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยลูกกูหมดกูชุบไม่ตาย
อยู่นี้อยู่นี้
ในบ้านมีปะ
เดี๋ยวกูไปหาภารกิจเก็บก่อนมันนึง
นี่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  สวยพี่นนท์สวย
ลูกซองมันจะสู้ลูกซองกูเลย
จริง
อ๋อ
เก็บภารกิจเดี๋ยวกูทำนี้เอง มันไวมันง่ายกว่า ยิงโดน7ตัว
โอ้ย
พี่นนท์อยู่ไหน
โอ้ยไอ้เหี้ยสองตัวสองฝั่งไอ้เหี้ย skin แดงๆนี่กูแยกไม่ออกแล้วใครเป็นใครเนี่ยไอ้เหี้ย
ทางขึ้น
ไอ้ skin หนูน้อยหมวกแดงเนี่ยไอ้เหี้ย
<laughs>
ร้อยหมดแดงเรียกซะน่ารักเลยฮะ
ไอ้เหี้ยมันแยกร่างได้
กูบอกแล้วยังไม่โคตรงงอ่ะ
ไอ้สัตว์มันยืนอยู่ด้วยกัน
มันมีอยู่ตัวหนึ่งอะพี่ปอนผมยิงไปตัวหนึ่งแล้ว
โอเคครับ ผมจะโดนยิง อ้าวกูโดน
มันดาวเขาระเบิดกูวะ
ใช่แล้ว เฮ้ยพี่ข้างหลังพี่นนท์
ทำภารกิจต่อ เนี่ยพี่แจ็คกูเล่นเงียบมากอ่ะ แจ็คสิ ไปไม่ตึกกลางเพื่อนไม่อยู่
เฮ้ยโดนเล็งข้างบนตึก
ไปรถทรงเชงวัยรุ่นทรงเชง อุ้ยกูแตกอีกแล้วไอ้เหี้ยเอ้ย
ไม่
ไอสัตว์แม่งดักขอบกูไอ้เหี้ย
อย่าเยอะอย่าเยอะ อย่าตรงนี้
โอ้ยเจ็บมือว่ะ
เย็ด
เดี๋ยวมึงเล่นเกมนี้ไม่เจ็บมือเลยเหรอ
ไม่แขนมันไป
ยิงเยอะไง เอาเลยพี่เอามันไอชุดแดง
เฮ้ยยิงรถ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  เฮ้ยแก๊กมีตัวนึง เดี๋ยว
สากกลางอาสอยอ่ะสากกลางอาก่อยสอยกลางอากาศ
ไม่ยิงใครเลยไอ้เหี้ย
แต่อะต่อย
ใช่หรอ
เออลงมาตรงละ
เฮ้ย นี่คืออะไรวะ
กูยิงรัวเลยนะ
เออ
ไปตรงกลางก็ได้แก๊กไปอ้าวตรงกูตรงกูตรงกูมา ตรงนี้บ้านไหนบ้านหลังนี้ตัวนึง
แม่งข้างล่างบ้านมีแต่บอทกูตกใจหมด
อืม แม่งไหลเข้า safe zone ละ
มันเล่นแต่ไหลเซฟ จอดอ่ะเอ้ยตรงกูแก๊กช่วยกูดีกูจะช่วยบนหลังคา
โอ้
เฮ้ยไอ้เฮียนัวอยู่นะ
คือกดชุบกูก็กดไม่ได้ไอ้เฮียแม่งเปลี่ยน
ถ้าข้างบนนัว
ของเยอะ
ของอยู่นั่นแหละไอ้สัตว์
<laughs> กูเจอแล้วโหลดเอาสุดยอด
ข้างบนนัวอยู่
เอากูเปลี่ยนเหรอไม่ทัน
เหี้ยอะไรเนี่ยอ้าวอ้าวตาย ปืนเหี้ยอะไร
โอ้โหยัดแม่เอ้ยแม่งทุบกูเรียบร้อยพี่ชายกู
<laughs>
ป่ะป่ะป่ะ นี่กี่โมงอะเที่ยงคืนแล้ว
อืม
กูพาออกหมดเลย
ดีนะไอ้เหี้ยกูเกือบโดน snipe ยิงหัวเมื่อกี้
โคตรหนัว
ไอ้เหี้ยได้ยังเยอะอะ
ผมไปแล้วผมไปนอนแล้ว
ครับสวัสดีครับ
โอเคครับ
สวัสดีครับ